ค่ะสำหรับประโยคเงื่อนไขเดี๋ยวมาเฉลยการบ้านที่หน้า 6 ก่อนนะคะ หน้า 6 เนี่ยเขาถามว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ประโยคแรกเลยนะคะ ถ้าโรงเรียนปิดเทอมแล้วคุณพ่อจะพาเที่ยว โรงเรียนปิดเทอมเป็นเหตุ แม่ขอใช้สีแทนการเขียนอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา คุณพ่อจะพาไปเที่ยวเป็นผล เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเหตุจะอยู่หลังถ้าผลจะอยู่หลังแล้ว ข้อ2แม่ขอใส่ ไฮไลท์ถ้าแล้วถ้าแล้วถ้าแล้วไว้ก่อนให้หมดเลย จะได้ง่ายๆนะคะ ทีนี้ข้อ2เหตุคือฟ้าร้องผลคือฝนจะตก ข้อ3เหตุคือเด็กๆออกกำลังกายทุกวัน ผลคือร่างกายแข็งแรง ข้อ4เริ่มเป็นประโยคทางคณิตศาสตร์แล้ว เหตุคือ x เท่ากับ -7 ผลก็คือ ค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับ 7 ข้อ5เหตุก็คือ วันนี้เป็นวันจันทร์ผลก็คือ นักเรียนต้องไปโรงเรียน ข้อ6เหตุก็คือ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ผลก็คือ a กำลัง3คูณ a กำลัง5เท่ากับ a กำลัง8นะคะ ทีนี้ต่อไปเฉลยการบ้านที่แบบฝึกหัดที่1ประโยคเงื่อนไข แม่ทำให้ดูไปแล้วในข้อ3ทีนี้พอมาเป็นข้อ4เราจะต้องบอกก่อนค่ะว่าประโยคที่เป็นเหตุคืออะไร ประโยค ที่เป็น เหตุกับ ประโยค ที่เป็นผล ประโยคที่เป็นเหตุก็คือ a กำลังสองเท่ากับ16ประโยคที่เป็นผลคือ a เท่ากับ4ค่าความจริง มีค่าความจริง a กำลังสองเท่ากับ16มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะเพราะว่า ยกกำลังสองแล้วได้จำนวนบวก ต่อไปประโยคที่เป็นผลคือ a เท่ากับ4นั้นมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จลูก
เท็จค่ะ
เป็นจริงค่ะ
เทสค่ะ
มีคนตอบทั้งจริงทั้งเท็จมันจริงแต่มันจริงแค่ครึ่งเดียวเพราะว่ามันยังมีตัวที่ทำให้ไม่จริงอยู่อีก นั่นคืออะไรคะ
คือ -4กำลังสองได้16
-4
เพราะว่ามันมี -4 ยกกำลังสองแล้วได้16ด้วยใช่ไหมคะดังนั้น ถ้าจริงแค่ครึ่งเดียวยังตอบไม่ครบแสดงว่ายังเป็นเท็จอยู่ถ้าเกิดบอกว่า a เท่ากับ4คอมมาหรือว่าและ a เท่ากับ -4 อันเนี้ยจริง ดังนั้นเราก็มาสรุปเลยค่ะว่าดังนั้น ประโยค a กำลังสองเท่ากับ16แล้วโอ้ลืมถ้า a กำลังสองเท่ากับ16แล้ว a เท่ากับ4เนี่ย เป็นอะไรลูก
เท็จค่ะ
เป็นเท็จค่ะ
เป็นเท็จเพราะว่าถ้าประโยคที่เป็นประโยคเงื่อนไขประโยคที่เป็นเหตุเนี่ยเป็นจริงแต่ว่าผลเป็นเท็จสรุปแล้วต้องเป็นเท็จค่ะ ต่อไปข้อ5ประโยคที่เป็นเหตุของแม่กับประโยค ที่ เป็นผลอะไรเป็นเหตุคะ
สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว
ใช่ เป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่ว และอะไรเป็นผลลูก
สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ
โอเค สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสาม เหลี่ยมด้านเท่า เนี่ยค่ะดังนั้นมีค่าความจริง นักเรียนคิดว่าประโยคที่เป็นเหตุค่าความจริงเป็นอะไร ก็ให้เป็นจริงก่อน เพราะว่าเขายังไม่ได้บอกอะไรมาอีกนะคะเป็นจริงก่อนทีนี้ถ้าเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วผลที่เกิดมามันเป็นด้านเท่าใช่ไหม ตายแล้วหน้าจั่วกับด้านเท่าเนี่ย ยังไงดี
เท็จ
เท็จค่ะ เพราะว่า สามเหลี่ยมหน้าจั่วมันมีด้านที่ยาวเท่ากันแค่สองด้าน ถูกไหมลูก นะคะ ซึ่งคือด้านประกอบมุมยอด แต่สามเหลี่ยมด้านเท่าจะต้องมีด้านยาวเท่ากันสามด้านค่ะ แต่ถ้าบอกว่าถ้าเปลี่ยนถ้าเป็นบทกลับของประโยคเงื่อนไขที่แม่พูดไปเมื่อวานคือการสลับเหตุกับสลับผลเปลี่ยนเป็นถ้า ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมใช่ เพราะว่าอะไรสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันค่ะ มุมที่ฐานก็เท่ากันค่ะลูก ซึ่งสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปเป็นหน้าจั่วแต่หน้าจั่วทุกรูปไม่ได้เป็นด้านเท่านะอันเนี้ยประโยคเนี้ยชอบออกข้อสอบมากเลย ดังนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะดังนั้นประโยคที่บอกว่าถ้าสามเหลี่ยม A B C เป็นรูป สามเหลี่ยม หน้าจั่ว แล้วสามเหลี่ยม A B C เป็น สามเหลี่ยมด้านเท่า จึงเป็น เท็จค่ะ จึงเป็นเท็จค่ะ โอเค ต่อไป ข้อ 6 เขาบอกว่า ถ้าสามเหลี่ยม ABC มีด้านทั้ง3ยาวเท่ากันแล้ว สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหม ประโยค ที่ เป็นเหตุ กับประโยคที่เป็นผล เหตุคืออะไรลูก
สามเหลี่ยมเอบีซีมีด้านทั้งสามเท่ากัน
มีด้านทั้ง3เท่ากัน ผลล่ะลูก
สามเหลี่ยมเอบีซีเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า
นักเรียนคิดว่าเหตุ กับผลอะไรเป็นจริงอะไรเป็นเท็จบ้าง ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เหตุเป็นจริงเลยนะคะ เหตุเป็นจริง แล้วผลเป็นอะไรลูก
จริงค่ะ
จริงค่ะ
จริง
ผลก็เป็นจริงใช่ค่ะ อันนี้เหตุเป็นจริง ผลก็เป็นจริง ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าดังนั้น ถ้า สามเหลี่ยม ABC มีด้านทั้ง3ยาวเท่ากัน นะคะ แล้วสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ต้อง นะคะ อันนี้เป็นจริงค่ะ เรียบร้อย ทีนี้ต่อไป บทกลับของประโยคเงื่อนไขอย่างที่บอกนะคะ บทกลับของประโยคเงื่อนไขเนี่ยคือการสลับเหตุกับผลเห็นไหมถ้าให้ P แทนเหตุ Q แทนผลเนี่ยค่ะ การเขียนบทกลับก็คือจาก P ถ้าแล้วอันนี้ต้องเป็น Q เนาะ จะกลายเป็น Q ถ้าแล้ว P ค่ะ นะคะ ทีนี้การหาค่าความจริงก็เช่นกัน การหาค่าความจริงก็เช่นกัน มาดูแบบฝึกหัดในหน้า 9 แบบฝึกหัดที่2แบบฝึกหัดที่2นะคะ ขยายใหญ่ๆเนาะ เขาบอกว่าข้อ 1 จงเขียนบทกลับของประโยคเงื่อนไขที่กำหนดให้ต่อไปนี้แล้วพิจารณาบทกลับของประโยคเงื่อนไขนั้นว่าจริงหรือเท็จโอเค อย่างตัวอย่างนะคะ ถ้าหน่อยอยู่จังหวัดสกลนครแล้วหน่อยอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บทกลับก็คือนี่เราจะเห็นชัดเจนเลย เหตุคือหน่อยอยู่สกลนคร ผลคือหน่อยอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พอเป็นบทกลับเขาบอกว่าให้เอาหน่อยอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศไทยมาก่อน แล้วหน่อยอยู่สกลนครยังเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้ว ถ้าแล้วเหมือนเดิมแต่แค่สลับเหตุกับผลสลับกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็พิจารณาประโยคเงื่อนไขเป็นจริงหรือเท็จถ้าอยู่ในสกลอยู่สกลนครแปลว่าอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยจริง แต่พอบทกลับอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแล้วแปลว่าอยู่สกลนครใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
อยู่โคราชได้ไหม
ได้ค่ะ
โคราชก็ได้ขอนแก่นชัยภูมิอยู่อะไรก็ได้ที่มันเป็นจังหวัดที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมันไม่ได้เป็นต้องอยู่สกลนคร ดังนั้นอันนี้ประโยคเงื่อนไขเป็นจริงแต่บทกลับเป็นเท็จค่ะ ต่อไปอันนี้ ถ้า6บวก0เท่ากับ6แล้ว0บวก7เท่ากับ7ลองบอกแม่สิลูกว่าแม่จะเขียนบทกลับได้ยังไง ถ้าอะไร
ถ้า0บวก7 เท่ากับ
ถ้า 0บวก7เท่ากับ 7 แล้ว 6บวก 0เท่ากับ6
7แล้ว6บวก 0 เท่ากับ 6ค่ะ
ถ้า0บวก7เท่ากับ7แล้ว6บวก0เท่ากับ6ค่ะทีนี้ประโยคเงื่อนไขประโยคบนที่เขาให้มาตอนแรกประโยคเงื่อนไขหนูว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ6บวก0เท่ากับ6แล้ว0บวก7เท่ากับ7เอาง่ายๆ0บวกอะไรก็ได้ตัวนั้นใช่ไหมลูก
จริงค่ะ
มันเป็นจริง แล้วบทกลับเป็นจริงหรือเป็นเท็จ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
บทกลับก็เป็นจริงเหมือนกัน นะคะอันนี้เป็นสมบัติของศูนย์อยู่แล้วศูนย์บวกอะไรก็ได้ตัวนั้น นะลูกนะ ต่อไปข้อ3เขียนบทกลับว่ายังไงเอ่ย ถ้าอะไร
7บวก1มากกว่า6บวก1ค่ะ
จ้ะแล้ว
7
7 มาก
มากกว่า6 ค่ะ
กว่า6ค่ะ
ทีเนี้ย อันนี้มันคือการสมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันใช่ไหมถ้า7บวก1เท่ากับ6เอ้ย7บวก1มากกว่า6บวก1แล้ว7จะต้องมากกว่า6ใช่ไหม
ใช่
ประโยคใช่เพราะฉะนั้นประโยคบทกลับก็เป็นจริงประโยคเงื่อนไข อันแรกคือ7มากกว่า6แล้ว7บวก1มากกว่า6บวก1นักเรียนคิดว่าจริงไหม
จริงค่ะ
จริงทั้งคู่เลยค่ะอันนี้จริงทั้งคู่เลย นะคะเป็นสมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ถ้าบุตรฉัตรอ่านว่าอะไรบุรฉัตร จบบริหารธุรกิจแล้วบุรฉัตรทำงานบริษัท ประโยคบทกลับคือถ้า
บริษัทเอ้ยบริษัททำงานบริษัท แล้วบูรฉัตรจบบริหารธุรกิจค่ะ
แล้วแม่ลืมแล้ว จบบริหารธุรกิจ โอเคประโยคเงื่อนไข เป็นจริงไหม อันนี้อาจจะพิจารณายากนิดนึง
เท็จ เท็จ
เท็จจบบริหารธุรกิจแล้วต้องทำงานบริษัทไหม
ไม่นะคะ
มันก็ไม่นะ
ไม่ค่ะ
มันก็ไม่ได้เสมอไปแต่ถ้าทำงานบริษัทอะต้องจบบริหารธุรกิจนะ อันเนี้ย
จริงค่ะบทกลับจริง
บทกลับจริงคือมันควรจะเป็นอย่างนั้นลูก เหมือนถ้าเกิดเป็นหมอแล้วต้องจบหมออย่างเงี้ย ใช่ไหมไม่ใช่เป็นหมอแล้วจบครูเป็นแม่เป็นหมอไม่ได้นะ อันนี้ก็บทกลับน่าจะจริงค่ะ ต่อไปข้อ5ถ้าการดารับประทานอาหารตรงเวลาทุกวันแล้ว การดาจะไม่เป็นโรคกระเพาะ บทกลับก็คือถ้า
ถ้ากานดาจะไม่เป็นโรคกระเพาะแล้วกานดา รับประทานอาหารตรงเวลาทุกวัน
รับประทานอาหารทุกเวลา
ถ้าการดาจะไม่เป็นโรคกระเพาะ แล้ว การดา รับ ประทาน อาหาร ตรงเวลาทุกวันเลย ดังนั้นนักเรียนคิดว่าประโยคแรกค่ะการดารับประทานอาหารตรงเวลาทุกวันแล้วจะไม่เป็นโรคกระเพาะอันนี้จริงไหม
จริงค่ะ
อันนี้น่าจะจริงนะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
จริง
เป็นบทกลับล่ะ ไม่เป็นโรคกระเพาะ ถ้าไม่เป็นโรคกระเพาะแล้วรับประทานอาหารทุกวันตรงเวลาทุกวัน
ก็จริงค่ะ
ก็จริงแล้วไม่จริงได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นโรคกระเพาะ ถ้าเกิดคนที่ไม่เป็นโรคกระเพาะแปลว่าคนปกติ แล้วจะต้องรับประทานอาหารตรงเวลาทุกวัน มันเสมอไปไหม
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่เสมอไปแต่ถ้าเกิดประโยคเงื่อนไขอะบอกว่าตรงเวลาทุกวันจะไม่เป็นโรคกระเพาะอันเนี้ย น่าจะใช่ นะคะ อันนี้ก็บทกลับเป็นเท็จอันเนี้ยมันก็แล้วแต่การพิจารณาลูกแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะออกเป็นในแนวทางของภาษาทางคณิตศาสตร์มากกว่า อันนี้ถ้าวีรบุตรวิ่งออกกำลังกายทุกเช้าแล้ววีรบุตรมีสุขภาพแข็งแรงอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้า
ถ้าวีรีบุตรมีสุขภาพแข็งแรงแล้ววีรบุตรวิ่งออกกำลังกายทุกเช้าค่ะ
ว แข็งแรง แล้ว วีรบุตร วิ่งออกกำลังกายทุกเช้า โอเคประโยคเงื่อนไขเป็นจริงไหมคะ วิ่งออกกำลังกายทุกเช้าแล้วสุขภาพจะแข็งแรง มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
จริง
ถูกไหม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น และถ้า สุขภาพแข็งแรงจำเป็นต้องออกกำลังกายทุกเช้าไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่
อันนี้เป็นเท็จ เพราะว่าเขาอาจจะออกกำลังกายตอนเย็นก็ได้ค่ะ เขาอาจจะดูแลสุขภาพอย่างอื่นก็ได้ค่ะ นะคะ นี่ข้อ7ถ้าประภัสราถูกรางวัลที่1แล้วประภัสราจะซื้อรถ อยากเปลี่ยนชื่อเป็นชมพูเนกมาก เปลี่ยนอันนี้บทกลับเป็นถ้าอะไรลูก
ถ้าประภัสราจะซื้อรถ
จะซื้อรถแบบ
แล้วประภัสราถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ถูก
แล้วประภัสรา ถูกรางวัลที่1ทีนี้ประโยคเงื่อนไขเป็นจริงไหม ถ้าถูกรางวัลที่1เราจะซื้อรถ
จริงค่ะ
อันเนี้ยน่าจะได้จริง
จริงค่ะ
แต่บทกลับเป็นไง ซื้อรถแล้วจะถูกรางวัลที่1
ไม่ค่ะเหมือนเขา
เอสค่ะ
เท็จ
บอกว่าจะถ้าซื้อรถจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ ไม่งั้นใครๆซื้อรถก็ถูกรางวัลที่1หมดเลย อันนั้นก็จะดีเกินไปแล้ว ต่อไป ข้อ8ถ้าแนนอยู่หัวหิน เดี๋ยว8 9ให้เราทำเอง8 9ให้เราทำเอง มาแม่มาพามาดูที่ข้อ10 8เดี๋ยวนะ8 9ให้เราทำเองแล้วแม่พามาดูข้อ10ข้อ10ถ้า A เป็นจำนวนนับ แล้ว A จะเป็นจำนวนเต็ม บทกลับคืออะไรลูก
ถ้าเอเป็นจำนวนเต็มแล้วเอเป็นจำนวนนับ
ถ้าเอจะเป็นจำนวน เต็ม
ถ้า A เป็นจำนวน เต็ม แล้ว A เป็น จำนวนนับนะ สลับนะ เอาจำนวนเต็มขึ้นก่อนนะ แล้วก็เอาจำนวนนับมาไว้ข้างหลังนะ ประโยคเงื่อนไขเป็นจริงไหม A เป็นจำนวนนับ แล้ว A เป็นจำนวนเต็มอ่ะแม่ถามก่อนจำนวนนับเริ่มต้นจากเลขอะไร เวลาเรานับของอ่ะเรานับเริ่มจากอะไรลูก
หนึ่งค่ะ
1 2 3 4ใช่ไหมเราไม่นับศูนย์นะจำนวนนับเราไม่นับศูนย์นะลูก แล้ว A เป็นจำนวนเต็ม เต็มนี่มีเต็มกี่ชนิดเราเรียนมาม.1 ไอจำนวนเต็มนี่มีกี่ชนิดลูก
เต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์
สามชนิดค่ะ
ใช่ค่ะมี3ชนิดค่ะเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์แสดงว่าอันนี้ไม่ได้บอกจำนวนเต็มอะไร บอกแค่จำนวนเต็มเฉยๆแสดงว่านักเรียนคิดว่าประโยคเงื่อนไขจริงหรือเท็จ เป็นนับแล้วเป็นเต็มจำนวนนับอยู่ในจำนวนเต็มไหมอ่ะพูดงี้ก่อน
อยู่ค่ะ
อยู่แสดงว่าประโยคเงื่อนไขอะยังเป็นจริงอยู่แต่พอมาเป็นบทกลับถ้า a เป็นจำนวนเต็มแล้ว a เป็นจำนวนนับอ้าวถ้าเป็นจำนวนเต็มแล้วจำเป็นจะต้องเป็นแค่จำนวนนับไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่อันนี้บทกลับเป็นเท็จเพราะว่าอะไรจำนวนนับคือจำนวนเต็มบวกค่ะคำว่าจำนวนนับของเรานะ มันหมายความว่าจำนวนเต็มบวกลูก แสดงว่าก็จำนวนเต็มบวกอยู่ในจำนวนเต็มอันนี้ประโยคเงื่อนไขก็เลยเป็นจริงแต่พอบอกว่าจำนวนเต็มเป็นจำนวนนับอันนี้ไม่จริงแล้ว นะคะทีนี้ข้อ11เขาให้มา ข้อ11เขาให้มาเป็นตัวอย่างบอกว่า x กำลังสองเท่ากับ36แล้ว x เท่ากับ6และลบ6เนี่ยอันเนี้ยจริงเพราะอะไรเขาบอกมาเลยว่าเฮ้ยมันมีทั้ง6กับลบ6นะที่ยกกำลังสองแล้วได้36แบบเนี้ยครบจริง ทีนี้พอเป็นบทกลับเขาบอกว่าถ้า x เท่ากับ6แล้วก็ลบ6แล้ว x ยกกำลังสองก็ได้36อันนี้ก็จริงค่ะเพราะว่าลบ6ยกกำลังสองก็ได้36 6ยกกำลังสองก็ได้36ก็เลยประโยคเงื่อนไขก็จริงบทกลับก็จริงเช่นเดียวกัน อ่ะทีนี้ มาข้อสุดท้ายที่แม่จะให้เป็น ตัวอย่างคือข้อ12เขียนบทกลับได้ว่าอะไรคะ
ถ้า x เท่ากับ25แล้ว x ลบ8เท่ากับ17ค่ะ
อ่ะเรามาดูประโยคเงื่อนไขก่อนถ้า x ลบ8เท่ากับ17อันนี้ต้องเป็นจริงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสมการให้มานะคะ แล้ว x เท่ากับ25ใช่ไหมเอา25ไปแทนใน x แล้วมันได้คำตอบตรงกันกับสมการใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็คือ ใช่ก็คือประโยคเงื่อนไขเป็นจริง ทีนี้ ประโยคที่เป็นบทกลับถ้า x เท่ากับ25แล้ว x ลบ8เท่ากับ17ใช่ไหม
ไม่ใช่
x เท่ากับ25แล้วพอแล้ว25มันทำให้ประโยคข้างหลังเป็นจริงไหม
อ๋อ จริงจริง
จริงจริงอันนี้บทกลับก็เป็นจริงนะบทกลับก็เป็นจริงนะ จริงเหมือนกันไหนไหนมันมาอยู่หน้าเดียวเนี่ยตรงนี้แล้ว ก็ให้มันเสร็จไป อันนี้บทกลับของถ้า x กำลัง3เท่ากับ64แล้ว x เท่ากับ4บทกลับคือ5
ถ้า x เท่ากับสี่
ถ้า x เท่ากับ4แล้ว x กำลัง 3 เท่ากับ 60
แล้ว x ยกกำลังสามเท่ากับ64
โอเคแม่ถามว่าประโยคเงื่อนไขเป็นจริงไหม x กำลัง3เท่ากับ64แล้ว x เท่ากับ4มีตัวเดียวค่ะใช่ไหม
จริงค่ะ
จริง อันเนี้ยจริง เพราะว่า-4ยกกำลัง3ได้-64นะ ถ้ากำลังคี่อ่ะคี่กำลังคี่นะลูก ลบยกกำลังคี่มันได้จะได้คำตอบเป็นลบ บวกยกกำลังคี่ก็ได้บวก แต่มันจะไม่เหมือนกำลังคู่ ดังนั้นบทกลับค่ะ ถ้า x เท่ากับ4แล้ว เอา4ไปยกกำลัง3แล้วได้64จริงไหม
จริงค่ะ
อันนี้บทกลับก็เป็นจริงเช่นเดียวกัน นะคะ ทีนี้ การบ้านของเรา โอ้โห ยาวมาก นี่นะ ตั้งแต่เมื่อกี้แม่ ข้ามไปข้อ89เนาะ89นะคะ แล้วก็นู้น ยาวจนถึง หมดเลย หมดเลย หมดเลยคือข้ออะไรเนี่ย ข้อ27ลูก น่าจะเป็นการให้การบ้านที่เยอะที่สุดของแม่แล้ว หลายข้อ แต่ไม่เป็นไร อันนี้แค่เขียนบทกลับแล้วก็พิจารณาประโยคเงื่อนไขว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จแค่นั้นเองนะคะ พิจารณาประโยคเงื่อนไขว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จแค่นั้นเอง โดยที่แม่จะมาเฉลยให้ในวันศุกร์ วันศุกร์จะไม่มีการบ้าน วันศุกร์จะไม่มีการบ้าน เพราะว่าวันศุกร์เราจะเฉลยอันนี้ นะคะ แต่ว่าอยากให้ลองทำมาก่อนนะ แล้วแม่ก็จะเปิดให้ส่งนะคะ เป็นโฟลเดอร์ส่งงานแบบฝึกหัดที่2เรื่อง บทกลับของประโยคเงื่อนไขนะคะ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่เข้าเรียนเดี๋ยวเช็คชื่อก่อนนะ